สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์เนาะก็เหลือเวลาวันนี้ กับพรุ่งนี้อีก 1 วันก็จะเป็นการปิด สัปดาห์นะ <laughs> จบสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่ง ภาพรวมเนี่ยถ้ามาดูแท่ง week ก่อนนะยังคงดูอ่อนแรงนะ เพราะว่าหลังจากที่มีการวิ่งขึ้นไปทำ all time high อยู่แถวๆประมาณ 68,900 กว่าเนี่ยนะครับ 68,900 กว่าก็ตอนนี้กลับลงมาเหลืออยู่แถวๆประมาณ 63,900 กว่านะ ก็ถ้าทีนี้ถ้ามันเป็นจบลักษณะเนี้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แปลว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะของการ ย่อพักตัวไป retest ตรงบริเวณแนวรับในระยะสั้นไปก่อนนะครับ ซึ่งมี 2 แบบนะประมาณถ้าปิดเป็น doji อย่างนี้ ทิ้งไส้ข้างบนยาวๆอย่างนี้ หรือปิดลบลงไปเป็นแท่งแดงๆเนี่ยโอกาสที่จะ เกิดการย่อพักตัวต่อเนื่องในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็มีมากขึ้นนะ นอกจากว่าถ้าจะไปต่อได้เนี่ยมันต้องกลับขึ้นมาปิดอย่างน้อยเป็นสัดส่วนครึ่งหนึ่งของที่มันเคยขึ้นไปได้ นะครับถึงเราถึงจะมองว่ามีโอกาสที่จะไปต่อ เพราะงั้นถ้ายังเป็นลักษณะนี้ก็ยังต้องระวังในเรื่องของการพักตัวไปก่อนนะครับ อย่างในคลิปล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็ ยังมุมมองเดิมกับอันนั้นเลยนะครับ ก็คือ การปรับตัวปิดลบลงมาต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูอ่อนแรงลงบ้างเล็กน้อยแต่ราคายังปิดลบต่อเนื่องเรื่อยๆก็ ยังคงต้องให้น้ำหนักในเรื่องของการย่อลงมาปรับฐานที่โซนแนวรับเดิมก่อนที่มันเคยปรับฐานก่อนหน้านะครับ ที่ประมาณ 61,600 ถึง 58,000 นะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าถ้ามันไม่หลุดลงต่อให้มันลงมาปรับฐานตรงนี้แต่ถ้ามันไม่หลุดไปจากแนวรับตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้อยู่นะครับ มันไม่ได้น่าเป็นกังวลอะไรในแง่ของโครงสร้างเองเนี่ยก็ยังเป็นลักษณะของการตรงนี้ย่อลงมายก low นะครับ เป็น higher low อยู่นะครับ แล้วก็มีการเบรกขึ้นไปทำ higher high นะครับ แล้วก็การย่อลงมาตรงนี้มี2อย่างก็คือย่อแล้วอาจจะจบยก low แถวนี้แล้วไปต่อหรืออาจจะ ย่อลงมา test นะครับ ก็จะเป็น low เดิมเป็นลักษณะของ ลุ้นในเรื่องของการปรับฐาน ถ้ามันปรับฐานได้ แล้วมีการ rebound กลับขึ้นไป ก็จะเป็นลักษณะของการ ถ้ามองในแง่ของ pattern ก็จะเป็น double bottom แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปนะครับ ก็ไปลุ้น all time high กันใหม่อีกรอบหนึ่งประมาณนั้น แต่ถ้า ย่อปุ๊บเด้งไปแล้วตรงนี้มีการลงมาปุ๊บแล้วหลุด low ตรงเนี้ยอันเนี้ย ไม่ดีแล้วเพราะโครงสร้างเปลี่ยน เพราะฉะนั้นจะเกิดเป็นลักษณะของการcorrection ในระยะกลางได้อาจจะลงมาต่อที่ 50,000 53,000ถึง 50,000 อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็โดยรวมตรงนี้เราโฟกัสที่แนวรับตรงนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าไม่หลุดก็มีโอกาสไปต่อได้ เพราะงั้นเรามองว่าเป็นโอกาสก็ได้สำหรับคนที่อาจจะเก็บช่วงปรับฐานไม่ทันเนี่ยนะครับ ในระยะสั้นเราก็ถ้าย่อลงมา sideway sideway ย่อลงมา test แล้ว คือถ้าย่อลงมาแล้วยังเป็นแท่งแดงๆอยู่ยังไม่ได้แนะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ตรงแนวรับก็ยังไม่แนะนำให้เข้านะแต่ถ้าเข้ามันจะเป็นลักษณะของการเสี่ยงเข้าตรงแนวรับนะครับคุณก็ SL ต่ำกว่าแนวรับมันก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ปรับลด position size ลงแล้วกันนะครับแต่ถ้าเอาให้ชัวร์หน่อยก็แบบ ลงมาแล้วให้มันเริ่ม sideway เหมือนช่วงเนี้ยเห็นไหมหลังจากทำ all time high แล้วทุบลงมาแล้วเริ่ม sideway ออกข้างเนี่ยเราก็หาจังหวะเก็บได้มันก็ยังดูแบบ มีลุ้นปรับฐานมากกว่าที่แบบลงมาอยู่ๆแดงจ๋าๆแล้วไปเข้าเนี่ยเกิดมันพรวดลงมาต่ออย่างเงี้ยนะครับก็จะซวยเอานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวรอย่อลงมา test ก่อนถ้า test แล้วเริ่ม sideway ออกข้างนะครับเราก็ค่อยหาจังหวะหยอด เพิ่มไม้เข้าไปนะครับแล้วก็ลุ้นในเรื่องของการกลับตัวกลับขึ้นไปเนาะเพราะงั้นก็ ภาพรวมยังไม่มีอะไรให้ดูเยอะนะครับมุมมองก็เดิมๆ ในส่วนของโมเมนตัมจาก indicator ก็ ไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะ นะครับเดี๋ยวขอดูระยะสั้นสัก1ชั่วโมงตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้อาจจะ มองว่าเป็นลักษณะของการแบบเริ่มสะสม bullish divergence แต่ผมมองว่าระยะสั้นมันยังไม่ confirm ขนาดนั้นเพราะว่า ตรงนี้มันเป็น ถ้าเรามองอ่านตรงนี้เป็น divergence จริง นะครับแต่ เด้งขึ้นมาแล้วเริ่มย่อเนี่ยยังเป็นลักษณะของเด้งขึ้นมาทำ high ที่ต่ำลงมา อยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ confirm นะไม่ confirm โอกาสก็ยังมีโอกาสที่จะย่อลงมาปรับฐานด้านล่างได้อยู่นะครับเพราะงั้นก็ช่วงนี้ทำใจไปก่อนนะครับน่า จะปรับฐานก่อนอีกรอบหนึ่งนะครับยังไม่เห็นสัญญาณในเรื่องของการกลับตัวกลับขึ้นไปนะเพราะงั้นก็ รอปล่อยมันไปก่อนนะครับแต่มันยังไม่ได้ถึงกับน่าเป็นกังวลขนาดว่าเฮ้ยมันอาจจะลงไปต่อยาวๆนะครับก็ ลุ้นแนวรับเดิมนะครับถ้าหลุดค่อยถอยออกมานะครับประมาณนี้ก็อันนี้ก็เป็นมุมมองภาพรวมประจำสัปดาห์นี้นะครับโดยรวมระยะสั้นเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะย่อพักตัวต่อเนื่องกันไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าสัปดาห์นี้มันปิดแบบนี้โดยที่ไม่มีการ rebound กลับขึ้นไปก่อนจบสัปดาห์เนี่ย นะครับก็จะเป็นลักษณะของการลุ้นพักตัวต่อเนื่องไปต่อในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับประมาณนี้โอเคก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ